สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูเซตที่ความสามารถโคตรเวอร์ที่ถ้าใครได้เจอก็อาจจะทำให้เขาหัวร้อนได้ไม่ยาก และก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาของคลิปในวันนี้กันผมฝากเพื่อนๆทุกคนครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 35 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและเพื่อเพิ่มโอกาสในการมองเห็นคลิปนี้ให้มากขึ้นเอาล่ะและเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราก็รับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ อันดับ 5 เซตกันเกตอมตะโดยความสามารถของเจ้าเซตนี้ครับก็ตามชื่อเซตเลยครับคือมันจะป้องกันการเกตชนในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเกตมาแบบไหนเซตนี้ก็ป้องกันได้หมด 100% ยิ่งถ้าเล่นโหมดบอสซึ่งหลายคนเนี่ยชอบกันมากๆแต่ไม่อยากโดนใครชนตายก็ใส่เซตนี้มาวิ่งกันได้เลยไม่โดนใครชนแน่นอนผมรับประกันแต่เซตนี้ไม่ได้ป้องกันตอนโดนบอสชนนะครับเผื่อใครเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นอมตะก็เลยวิ่งทะลุพุ่งไปชนบอสก็ตุยสถานเดียวนะครับ อันดับ 4 เซตเกตนาน สำหรับเซตนี้ผมจะขอเลือกใช้เป็นตัวละครอาเบลซึ่งตัวละครอาเบลครับจะเกตนานอยู่แล้ว 5% ส่วนเซตที่ผมใช้ก็ตามนี้เลยครับโดยเซตนี้ครับคือเซตที่เกตนานที่สุดแล้วใน ID ของผมนานที่สุดเท่าที่ผมจะแต่งได้โดยเซตนี้จะมีเกตไว้อยู่ที่ 180% และเกตนานมากถึง 284% ซึ่งถือว่าโคตรของโคตรนานและเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นกันแบบชัดๆว่าเซตนี้เกตนานได้สูงสุดกี่วิกันผมได้ทำการจับเวลามาให้ดูกันแล้วครับไปดูกันเลย
Wonder why I can't feel relief for being blind or dumb. Find something to believe in and I never give it up. I can feel that you're in. With the world that you not make sense. You can feel
โอ้โห 29 วิโคตรนาน มึงจะเวอร์ไปไหนวะเนี่ย อันดับ 3 เซตว่ายน้ำที่ไวที่สุดสำหรับเซตนี้ผมคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เพราะผมเพิ่งจะลงคลิปของเซตนี้ไปเอง หลายคนก็น่าจะได้ดูกันแล้ว โดยคร่าวๆครับเซตนี้ผมจะเลือกใช้เป็นตัวละครชิโอเนลที่บวกว่ายน้ำไว 15% และบวกกับเซตนี้โดยรวมๆแล้วเซตนี้จะว่ายน้ำไวสูงสุดถึง 865% ซึ่งถือว่าเยอะที่สุดแล้วทั้งในเซิร์ฟไทยและเซิร์ฟเกาหลี และผมก็คิดว่าในอนาคตก็คงจะไม่มีเซตว่ายน้ำที่ไวมากกว่านี้อีกแล้วล่ะครับ เพราะถ้ามันมีไวกว่านี้จริงๆ มึงก็ชนะไปเถอะกูไม่ว่ายแม่งแล้วเพราะเซตกูก็จะไปตามไม่ทันอยู่แล้วไวชิบหาย อันดับ 2 เซตหัวเด้งสำหรับเซตนี้เรียกได้ว่าเป็นเซตยอดนิยมที่สุดเลยก็ว่าได้โดยหลักๆแล้วครับการที่จะทำให้เราหัวเด้งใส่ศัตรูได้นั้นเราจะต้องมีไอเทมทั้งหมดอยู่ 2 ชิ้นด้วยกันไอเทมชิ้นแรกครับก็จะเป็นหัวปีโร่มหาเทพขั้น 4 ที่บวกการเด้งสูงสุดถึง 90% และถ้าเราใส่คู่กับตาคณิตคิดเร็วเราก็จะบวกเพิ่มไปอีก 4% รวมกันเป็นทั้งหมด 94% เรียกได้ว่าโอกาสที่คนอื่นจะโดนหัวเด้งของเราเนี่ยสูงถึง 94% เลยทีเดียวโคตรโหด อันดับ 1 เซตเกตม่วงสำหรับเซตสุดท้ายนี่ถือว่าเป็นเซตที่น่าเกลียดเอ้ยไม่ใช่ถือว่าเป็นเซตที่คนเกลียดกันมากที่สุดแล้วก็ว่าได้เพราะมันคือเซตที่ถ้าเราโดนเกลียดชนเมื่อไหร่เราก็จะกลายเป็นสิงสาราสัตว์ต่างๆนานาโดยเจ้าเซตนี้ครับผมก็ได้เพิ่มความเวอร์ความโกงของมันเข้าไปอีกโดยเซตนี้จะมีความเร็ว 16 ปลดอัตราเร่งจาก 15 เป็น 16 แรง 15 คุม 11 ความเร็วในการ dash สูงสุด 10% และเมื่อกดกวาดขั้น 2 กดไวจะอยู่ที่ 235% กดนานจะอยู่ที่ 179% สามารถตก 2 ได้แถมยังกันเมลอนดำ 100% กันถาด 90% โอกาสทะลุสิ่งกีดขวาง 15% การสายฟ้า 50% ว่ายน้ำไว 150%และที่สำคัญที่สุดเมื่อเราเกจไปชนศัตรูจะทำให้ศัตรูกลายเป็นสัตว์หลากหลายชนิดหากใครโดนชนทีก็เตรียมตัวพ่ายแพ้ได้เลยเรียกได้ว่าเซตนี้คือเซตมหาเทพที่เล่นได้ทั้งสายเกจและสายกันเทพในเวลาเดียวกันสำหรับคลิปในวันนี้ก็หมดเวลาลงไปแล้วนะครับยังไงผมฝากทุกคนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
You can kill the fear you're holding. There is one thing that is true. The only one you can get through. There is one thing that is true. You just gotta make it last forever.